ตอนนี้นะครับพี่เหาจะมาคุยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้ครับเวลาที่เราทำงานบน Lightroom เนี่ยนะครับมันก็มี limit ในการทำงานของมัน มันเป็นโปรแกรมที่ convert raw file ที่มีความสามารถมากมายก็จริงนะครับ แต่บางอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถจบงานได้ใน Lightroom นะครับ อย่างเช่น รูปนี้เนี่ยพี่เหาก็ทำอะไรไปตั้งเยอะแยะแล้วนะครับ ได้อย่างที่ต้องการ แต่ว่าพี่เหาไม่สามารถที่จะลบพวกรอยเท้าหรือว่ารอย จักรยานนะครับ ตรงเนี้ยออกไปได้แบบว่าเนียนๆ โดยใช้ Lightroom นะครับ พี่เหาก็เลยต้องใช้ตัวช่วยก็คือเป็นโปรแกรมอื่นภายนอก ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า External Editor นะครับ ซึ่งตัว Lightroom เนี่ยสามารถใช้ External Editor ได้หลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวที่พี่เหาแนะนำก็คือถ้าให้ดีสุดก็จะเป็นตัว Photoshop นะครับ CS ต่างๆนะทีนี้ก่อนที่จะใช้ตัว Photoshop นะครับ เราต้องเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ เลือก Lightroom นะครับ แล้วก็เลือก Preference นะครับ เลือก External Editor แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ บอกว่าถ้าเรามีตัว Photoshop CS อยู่แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า Edit in Adobe Photoshop CS6 นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะสามารถ โยนไฟล์เข้าไปที่ CS6 ได้นะ ซึ่งก่อนจะโยนไฟล์ไปเราต้องบอกก่อนว่าตอนที่โยนไฟล์ไปแล้วเนี่ยนะครับ จะให้เป็นอะไร จะให้เป็น TIFF ไฟล์หรือเป็น PSD ไฟล์ พี่เหาจะเลือกเป็น PSD ไฟล์นะครับ ส่วน Color Space เนี่ยนะครับ ในกล้องเนี่ยนะครับ เวลาที่เราถ่ายมาเนี่ยเราจะเลือกได้แค่ Adobe กับ sRGB ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนไม่ทราบว่าเวลาที่เราทำงานกับ RAW ไฟล์ใน Lightroom หรือว่าในโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่น Aperture หรืออย่างเงี้ยนะครับ gamut สีเนี่ยมันใช้ได้เยอะกว่านั้น โปรไฟล์สีที่ใหญ่มากก็คือเป็น Wide Gamut หรือเป็น ProPhoto RGB นะครับ อย่างที่ตัว Lightroom มันทำงานใน Develop Mode ไอตัว ProPhoto RGB เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเลือกแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะโยนไปที่ Photoshop ถ้าเรายังไม่ต้องการจบงานนะ แล้วก็เอากลับมาที่ Lightroom มา edit นู่น edit นี่ก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะจบงานจาก Photoshop Export ไป Save as อะไร บนเว็บก็เลือกเป็น sRGB ก็ได้ หรือว่า Adobe RGB ก็ได้ ถ้าไปทำสิ่งพิมพ์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพี่เหาแนะนำว่าเออโอเค เราอาจจะยังไม่อยากจะจบใน Photoshop ซะทีเดียวนะครับ เอามาตรงนี้ก่อนแล้วก็ ไปปรับแต่งสีใน Photoshop ให้มีโปรไฟล์สีกว้างๆไว้ทำงานก็เลือกเป็น ProPhoto RGB นะครับ การถ่ายด้วย RAW ไฟล์เนี่ยนะครับ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือว่ามันมี gamut สีที่กว้างกว่า ที่จะจบหลังกล้องด้วย JPEG ซึ่งมันจะได้แค่ Adobe RGB กับ sRGB เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ ตัว bit depth นะครับ ตรงนี้เนี่ยเลือกเป็น 16 นะครับ เพื่อให้มันมีความยืดหยุ่นในการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาที่เราไปทำ curve ทำอะไรใน Photoshop เนี่ย มันจะ smooth ติดมือมากกว่าที่จะเป็น 8 บิตนะ ส่วน resolution นะครับ จะใส่ตรงนี้ก็ได้ ให้เป็น 300 ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะทำบน inkjet จะเป็น 240 ก็ได้ หรือว่าไม่ต้องซีเรียสกับมันก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัว resolution เนี่ยพี่หาวเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับ ลองกลับไปดู มันสามารถที่จะ adjust ได้ตลอดเวลานะ ตรงนี้ก็หยุดไปตรงนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัว Lightroom เนี่ยไม่ได้สามารถที่จะ โยนไปที่ Photoshop ได้อย่างเดียวนะครับ เราสามารถทำ external editor ตัวอื่น ๆ ได้นะครับ อาจจะเป็น ตัวเนี่ยเรา choose เนี่ยนะครับอาจจะเป็นพวก Snapseed หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับเราก็ไปเซตแต่ตรงนี้พี่อาจจะไม่ได้อธิบายลึกนะครับ เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่ข้างบนนี้ก่อน ต่อมานะครับ พอเราเลือกได้แล้วเราหยุดตรงนี้ ปึ้งนะ ทีนี้พอจะ export ไปจะทำยังไง เราคลิกเมาส์ขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก edit in Adobe Photoshop CS6 นะครับ แต่มันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ การที่จะเอาไฟล์เนี่ยเข้าไปใน edit ใน CS6 เนี่ยทำได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบนี้นะครับ ค่าต่างๆก็จะเป็น PSD หรือ TIFF ที่เราเซตใน preference ตรงนั้น แต่อีกแบบหนึ่งก็คือ Open as Smart Object ซึ่งพี่เหาเคยแนะนำตัว Smart Object ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็น Smart Object ได้ แต่ว่า limit มันจะมีนิดหน่อย แล้วก็จะมีtrick นิดหน่อย พี่เหาจะไม่พูดถึงตอนนี้ เดี๋ยวไว้เอาไว้ตอนหน้าแล้วกันนะสัญญาว่าตอนหน้าเดี๋ยวพี่เหาจะพูดถึงตรงนี้นะครับ เอาเป็นเนี่ยอันนี้ก่อน เลือก Edit in Adobe Photoshop CS6 นะครับ ตอนที่โยนเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่า this version of Lightroom may require the Photoshop Camera RAW plugin version 7.3 for full compatibility นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราต้องไปอัปเดตตัว Camera Raw นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะดีที่สุดนะครับ อันนี้ของพี่เหาเนี่ยเป็นแล้วนะครับพี่เหากด Open anyway ปึ้งนะครับ มันก็จะไปเรียก Photoshop ขึ้นมา อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเครื่องช้ามันจะเรียกช้านะ แต่อันนี้ ของพี่เหาก็โอเคนะในระดับหนึ่งนะครับโอเค เลือกมาแล้วนะครับ มันก็จะ render เป็นตัว PSD นะครับ อึ๊บ พี่เหาขอปิดเป็น fit screen แล้วกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ไฟล์ซึ่งเป็น PSD ไฟล์นะครับ เป็น PSD ไฟล์แล้วก็เป็น 16 บิตนะครับ RGB ตรงนี้ อ่ะ ต่อมาเราจะลบตรงนี้นะครับ เราลองลบตรงนี้ออกนะครับพี่เอาขอสร้าง layer ขึ้นมาอันนึงนะ จากนั้นนะครับ ขอเป็นตัว healing brush tool ตรงนี้ เลื่อนขนาดให้มันใหญ่ขึ้นหน่อย จึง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 นะครับ แล้วก็ จึงนะครับ heal แล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เอาแค่นี้ก่อนนะจะเราไม่ได้ซีเรียสกับตรงนั้นมาก จากนั้นนะครับ พอเราจะปิดนะครับเราปิดตรงนี้ ปุ๊บ Photoshop จะถามว่าคุณจะเซฟไหมนะครับ ว่าจะ ไอสิ่งที่เราทำงานเนี่ยนะครับ จะเซฟไหมกดเซฟนะครับ ให้กดเซฟ พอกดเซฟแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเซฟใน Photoshop แล้วมันก็ปิดตัวนี้ไป พอเรากลับมาที่ Lightroom เอ๊ะ ตอนนี้ไฟล์ของเราเป็นอะไรเอ่ย จริง ๆ แล้วตรงนี้นะครับ จะเป็น ไฟล์ที่เป็น Photoshop แล้วนะครับมี 2 ไฟล์นะครับ อยากให้ดู เห็นไหมครับ เนี่ยมี1 of 2 เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะ อันนี้เป็นตัวใหม่ ทราบได้ยังไงนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ไหมครับ เราลบตรงนี้ไปแล้ว ส่วนอันนี้คือตัวก่อนหน้านะแต่ว่าตรงนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเอ่ย มันไม่ได้เป็นตัวที่ เรียกว่าเป็นตัว raw file แล้วนะ มันเป็น PSD ไฟล์ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไป edit กลับไปอีกก็ได้นะครับ ย้อนกลับไปที่ Photoshop อีกก็ได้ ไล่ไฟล์นี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ เออ ไฟล์นี้มันอยู่ที่ไหนล่ะ มันเซฟแล้วมันกลับมาที่ Lightroom มันอยู่ที่ไหน ลองคลิกเมาส์ขวาดูนะครับ Show in Finder เราก็จะเห็นนะครับว่ามันเนี่ยเข้าไปเซฟไว้ข้างๆกับไฟล์เดิมที่เรา Import มานั่นแหละนะครับ แต่ว่าก็เหมือนเป็นไฟล์เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งเนาะ อันนี้นะครับเวลาที่เราจะ backup อะไรก็ต้องเข้าไปที่ตรงนั้นด้วยนะครับ หรือว่าจะ Export ตรงนี้ก็ทำได้นะ ไม่เป็นไรจะ Export จากตัวนี้ก็ได้นะครับ Export ออกไปเป็นคล้ายๆกับเดี๋ยวพี่เอา Export ให้ดูก็ได้นะครับ Export แล้วเราก็เลือกตัวตรงนี้เป็น image format เป็น original ลองดูนะ เป็น original ไม่ทำอะไรเลยนะครับ export ตรงนี้พี่เอาขอ specific folder เป็น desktop แล้วกันนะครับ เอาวางไว้บน desktop เลย กด choose แล้วกด export ก็จะได้ไฟล์เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง แต่ว่าไอตัว PSD เนี่ยก็ยังอยู่ในแนบไปกับตัวในอะไรอะโฟลเดอร์ต้นทางด้วยนะครับอันนี้เรา export มาใช้งานเนี่ยออกมาแล้วเห็นไหมครับ ตัวนี้โอเคครับ อันนี้ลองค่อยๆดูอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่ามันอาจจะแรกๆอาจจะทำความเข้าใจยังไม่ชัดเจนนักนะครับ ก็ต้องค่อยๆทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวพอทำคล่องๆ ก็จะง่ายเองนะครับ เอาไว้ตอนหน้าพี่เอาติดไว้นะ อย่าลืมนะ ก็จะเป็น Smart Object นะครับ ว่ามันทำงานยังไง